สวัสดีครับผม เจมส์หากินทั่วทีบนะครับ บ่ได้ลงคลิปเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็ไปหาหนูเรื่อยๆอยู่นะครับผม แต่ว่าบ่ได้ลงนะครับ ไปหาสั่นตอกนะครับผม ภาพมันก็บ่โอเคปานใดนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงนะครับผม นี่ก็เลยว่ามาหาดักดูนะครับ กับฟ้าผ่านะครับผม มาหาลองดักดูนะครับ ว่าสิมีบ่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับผม หลังแรกครับ ทางขึ้นมาจากสานะครับผม นู่นครับ รอยวิ่งเต็มเลยนะครับผม ทางข้ามไปครับ เป็นป่าครับ ข้างไฮ่นานะครับผม เนี่ย หลังแรกนะครับ สวยๆครับผม ไป เดี๋ยวใส่หลังต่อไปครับ ดู ตรงนี้สวยๆเลยครับผม ทางเป็นแปลนเลยครับ ดูฮอยขุดครับผม เต็มเลยนะครับผม งามๆเลยครับตรงนี้ เราจะดักไว้ตรงนี้นะครับผม เป็นทางวิ่งแคบๆพอดีเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวดักไว้ตรงนี้ครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เพิ่งใส่ได้แค่หกหลังนะครับผม เดี๋ยวเราทำให้อยู่มาลุ้นพร้อมกันตอนเย็นเลยนะครับผม ก็ว่าสิเตรียมของมาเฮ็ดกินพร้อมนะครับ เพื่อหมานนะครับผม ขออนุญาตใส่ก่อนครับผม ดวงอาทิตย์สิลงแล้วนะครับผม ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผม โอ้ นี่งามๆเลยครับผม น่าสิอยู่นะครับ ทางวิ่งครับผม ลงไฮ่นานะครับ ไปนู่นนะครับผม ไปหาสานะครับ อีกทางหนึ่งออกมาพี้นะครับผม นี่ครับ ไม่ว่าจะอยู่บ่ ไม่อยู่นะครับผม นี่ครับ ฮอยกัดหญ้าใหม่ๆเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวอย่าใส่กันครับผม
อ่ะ ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงสิทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ว่าสิไปหาสั่นตอกเบิ่งนะครับผม แล้วยังค่อยไปหายามกับเหล็กเขานะ เออ กับเหล็กมานะ กับฟ้าผ่านะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ถ่ายให้เบิ่งคักไปนะครับผม สั่นตอกนะครับ ก็ใส่แต่แค่ตอนหนูเข้าซื่อๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิเข้าบ่นะครับ อ่ะ ครับผม เดี๋ยวหาดูกับไปเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ไปสองนะครับผม เข้าสองเลยนะครับ เดี๋ยวลุ้นกับกันครับผม ยังบ่ทันได้มานะครับ ฝั่งทางพุ้นจักสิเป็นจั่งใดนะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นฝั่งทางพุ้นนะครับ อ่ะ ดักไว้ตรงนี้สองหลังนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน คนเนาะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ดักไว้สองหลัง โอ้ หลังแรกก็เงียบนะครับผม นิ่งครับ หลังพุ้นก็นิ่งนะครับผม เอ้า หนูแล่นป่องใด มันเห็นมาตั้งสองนะครับ ผมสั่นตอกนะครับผม หนูอยู่ทางพุ้นแล้ววะ เอ้า เดี๋ยวดึกๆ เดี๋ยวมาลุ้นใหม่นะครับผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพุ้นนะครับผม ตรงนี้เบิดแล้วนะครับ สานี้นะครับ อ่ะ ครับผม หายางยามนะครับ ทางนี้ไว้หลังหนึ่งนะครับผม บ่ฮู้ว่าสิออกไปนะครับ แต่ว่ากันเท่ากับหมานไปแล้วนะครับผม สองแต้มนะครับ นี่หายางยามกลับนะครับผม เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ ยังนิ่งนะครับผม ไป เดี๋ยวข้ามไปฝั่งพุ้นครับ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นครับผม โอ้ นิ่งครับผม น่าจะบ่ทันได้ออกนะครับ เพราะว่ามันมีรถมาอัดเสียงนะครับผม ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง เป็นจั่งใด นิ่งอยู่นะครับผม ไป หน้าสาครับ หลังหนึ่งครับผม ไปเบิ่งกันครับ โอ้ สองออกมา โอ้ หลังหน้าสาก็ยังนิ่งอยู่นะครับ หมู่น่าจะบ่ทันได้ออกนะครับผม ยังนิ่งอยู่ ไป ไปยามตรงนู้นครับผม ไปครับผม เฮ้ย ดิ้นครับ ดิ้น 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 เอ้า ครับผม เป็นหลังต่อไปครับ โอ้ โอ้ย คนหากินครับผม หลังต่อไป โอ้ ยังนิ่งอยู่นะครับ ยังนิ่งนะครับผม ทางโน้นอีกสองหลังนะครับ อันนี้ดักแด้หน้าฮู โอ้ พี่น้อง โอ้ย ลั่นที่บ่โดนนะครับผม ดักไว้หน้าฮูนะครับ นี่ครับ ฮอยตำล้มเลยครับผม เหี้ย โอ้ย เอา เดี๋ยวดักไว้ไหมครับผม ดักไว้ไหมแล้วครับผม เอ๊ะ ตำล้มออกมาเลย ไปลุ้นอีกสองหลังครับผม ลุ้นหลังนี้ ยังนิ่งอยู่นะครับ เบิ่งพี่น้อง นี่พุ้นน่ะ เดี๋ยวมอง หลังหนึ่งดักไว้ตรงนี้ครับผม ยังนิ่งอยู่นะครับ ทางแล่นแปนเบิด เบิ่งฮู พุ้นน่ะ งามเลย ไปลุ้นอีกสามหลังอยู่นู่นนะครับผม จุดนี้สามหลังนะครับผม สามหลังสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับผม จะได้เพิ่มอีกบ่นะครับ ยังนิ่งนะครับผม หลังนี้ก็นิ่งนะครับ เอ้า สองหลัง นู่นน่าจะไปทันได้ออกนะครับผม นี่เลยแล้วบัดนี้ มีทางหนึ่งออกบักงามเลยครับ ตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับผม นะ โอ้ ยังนะครับผม อาจจะบ่ทันได้ออกนะครับ ไป ไปหาผัดหนูครับผม
เอาครับผม ทำกับข้าวกินครับ นี่เชฟเฮา <laughs> ออกวันแต่ยามมื้อคืน
<laughs> ยามเว็นบ่ได้ดิ
เออ บ่ได้ไปตกปลานำกันแล้ว ผัดหนูครับผม ผัดหนู ผัดหนู
ผัดเผ็ดหนูครับ ผัดเผ็ดหนู
กินบ่ได้มีไฟหลอดมากเลย เดี๋ยวลงไป แต่หอม หอม หอม แล้วก็เทลง นะครับ โอ้ หอม <laughs> นี่ครับ อิหยังนี่ ซีอิ๊วขาว เออ ซีอิ๊วฝาเขียว จักเบิดอายุบ่เบิดอายุ ใส่ไปโลด
บ่หยัง
มันบ่เบิดดอก ไปซื้อมาใหม่ล่ะ ตอนไปตกปลาอยู่อ่าง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้ สุดยอด
เนื้อกุ้งๆ โอ้ หอมพริกไทย พริกไทยหน่วยไหม
พริกไทยอ่อน ไว้มันสุกก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จแล้วครับผม อ้าว เสร็จแล้วพี่น้อง เออ ผักอีตู่ อีตู่ทง เออ แต่แซ่บก็ด้วย ตักใส่ถ้วยก่อน มาเด้อ กินข้าว บ่แซ่บไปหาหมอพะนะว่า <laughs> แต่ว่าบ่แซ่บไปหาหมอพะนะว่า
บ่แซ่บไปหาหมอเลยผู้ใดบ่แซ่บ ยังว่าเก็บไว้ให้นี่มัน มึงอย่าให้แค่ไหน
แต่เผ็ดแท้
เผ็ดแน่นอนล่ะ จัดจ้านเลยแหละ ทั้งพริกไทยทั้งกระชายเนาะ
ต้องบ่ไปพายุตู้อีก เออ เบิ่ง ยั่วๆ หยามาเอาไปเพี้ยเนี่ยหยา
เอามาหยัง มันได้กินอยู่เห็นบ่นี่ มาต้มม่วนตัว เอา
มื้อนี้ ลุย มื้อนี้มั่นใจนะว่าทรงต้องสิหมานนะ
เออ ทรงขวยหลายติ
เออ
มึงไปหาหมอเกม
เอาหมู
บ่ บ่กิน
ไม่กินหมูติ เป็นหยัง
บัง
ฮะ
เป็นบัง
ฮะ
อิสลามไหม
เอาบ่ เอาไม่อยู่ติ บ่ไปตัวไหนแต่หนูยังกิน
เอากินหนูบ่กินหมู กินดูแล้วสิข้านเบียร์ จืดหน่อยนึงเกม ใส่น้ำปลาบ่ น้ำปลาใส่รสดีมันเลยจืดหน่อยนึง สำหรับเจ้านะ สำหรับข่อยก็กินได้ จืดบ่ ขาดหยัง
ก็ดี
ก็ดีเหมือนกัน
แต่ก็จ่อยกินได้พอ
บ่นัวปานใด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หามึง
ต้มงัวยังไง
ต้มเครื่องในงัวกินเลย
ให้มันน่องงัว
บ่กินดิน่องงัว
กินอยู่
เออ สิได้กินง่ายๆ ดิน่องงัว บ่ได้งัวเนาะ ต้มเครื่องในงัว เออ
มันกินมัน ถามมาแล้วเปียมันหิวข้าวเหรอ
อันพนันได้กินแล้ว เจ้าโทรไปนะ มันกำลังเฮ็ดอัน กำลังจะเอาแม่ใหญ่กินข้าวแล้ว พ่อใหญ่ดาบกับแม่ใหญ่หอมกินข้าวแล้วก็เราไปบอลแล้ว กำลังแต่งข้าวให้ป้าสายกิน
อืม
เฮ้ย หนูยังมันเลย
มัน
กระดูกกับไข่อีก แบบบ่กุยเลยอ่ะ
เออให้มากินมากินมากินฝักมุนเลย
เจ้
คือว่ามักจังซี่ นั่นแหละ มันมามักกินหยังกันกินว่ามักเห็นกระดูกไหม
เจ้
แม่น
เจ้าคือภาษาเลยนี่ภาษาแล้วบ่มักเกิน มันฝากแงกตัวมันสิดังเกิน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  ปัจจุบันแม่นอยู่เคียงไง ข่อยมักแบบนี้เด้ข่อยว่ามันได้รสชาติกว่ากัน มื้ออื่นเราก็สั่งเราก็ผัดหนูได้นั่นก็ซื้อมา
ใช่ไหมเด้
บ้านหกกรุง
ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ
สอน
วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับผม 6 โมงกว่าแล้วนะครับ ทันได้แจ้งเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกับเฮาครับ เมื่อคืนนี้ก็หมานอยู่นะครับผม ถือกลับตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็สั้นตอกเอานะครับผม อ่ะมาลุ้นเช้านี้ครับผมกับเฮาสิหมานบ่นะครับทั้งหมด15หลังนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นครับผม อ่ะลุ้นหลังแรกกันครับ บอกว่าโอ้หมูนี่เนาะ โอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> หนูหน่อยนะครับผมโอ้ย นะนับแต้มแรกเขาครับผม แต้มแรกครับผมใส่ถุงครับ ไปหลังต่อไปครับผม หลังนี้เรียบร้อยพี่น้อง โอ้มันจะนูนหน่อยที่ไหนครับ โอ้แม่มันต้องใส่ แล้วลูกเลยครับผมเลยนะครับ แต่ไก่ขักไปเห็นบ่ได้นะครับผม เฮ้ย เสียดายจังเนาะ รุ่นน้อยๆครับ ถือก่อน ไปแล้วมาลุ้นหลังทางนี้ครับผม ทางนี้บ่มานะครับผม นิ่งนะครับ ไปหน้าซ้ายอีกหลังหนึ่งครับผม ไป รุ่นหลังนี้ครับ สิมาบ่ เป็นห้อยขูดหากินแต่ห้อยหนูใหญ่นะครับผม โอ้ บ่มานะครับผม หรือมันแล่นอีกทางน้อยเนาะ ไปเก็บครับผม มาลุ้นหลังทางนี้ครับผมตรงนี้หาหลังนะครับ ออกบ่ จักไปใส่หลอดทางพี่ บ่ลั่นครับผม นิ่งนะครับ ไป ลุ้นหลังพุ้นครับผม ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ มีตัวบ่ ลั่นบ่ นิ่งนะครับผม นิ่งอีกแล้วครับ ทางนี้ก็ยังมีตัวเดียวบ่วะ ออกไหม นิ่งเลยครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ ไปนะครับ ไปฝั่งพุ้นครับ ตอนนี้ดักไว้หน้าฮู เมื่อคืนนี้ตำลมนะครับผม เช้านี้ โอ้ นิ่งนะครับ ไป หลังหนึ่งครับผม อีกสองหลังครับผม ไป อีกสองหลังครับ นิ่งคือเก่าครับผม ไอ้เหี้ย ไปใส่เบิด สิออกแค่ตัวเดียวนี่บ่ แต่เมื่อคืนเด้อ โอ้ มีแต่ฮูใหญ่ๆ อยู่ มันใหญ่อยู่ นี่แต่นิ่งครับผม โอ้ มื้อนี้บ่ได้พอโตเลยครับ ไป อีกจุดหนึ่งครับผม อีกสามหลังนะครับ อ่ะ ลุ้นจุดนี้อีกสามหลังครับผม จะได้แต้มงามๆ บ่เนาะ มื้อเช้านี้เนาะเนี่ย เป็นจั่งใด มันเงียบแท้ๆ มึง โอ้ บ่ออกครับ เอ้า ลั่นมาเนี่ย โอ้ บ่ลั่นครับ ไป อีกหลังหนึ่งอยู่พุ้นครับผม ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงอิหยังขยับครับ ดิ้น ดิ้น พี่น้อง ดิ้น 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 เออ ดิ้นครับผม โอ้ เอา เดี๋ยวผมขออยากจัดการครับผม ผมอยากจัดการมันครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผม นะครับ เห็นบ่ครับ ตัวงามเลยครับผม นี่เราได้แต้มนะครับผม เอาได้แล้วครับ หมานครับ หมานแล้ว หมานแล้ว เก็บครับผม
อ่ะ ครับผม เมื่อกี้ก็ได้ไปแต้มหนึ่งนะครับ เช้านี้สามแต้มแล้วนะครับผม แต่ก็ตัวงามๆ มาแค่แต้มเดียวนะครับเช้านี้ เดี๋ยวไปยามจุดสุดท้ายครับผม อีกสามหลังนะครับผม ว่าจะได้อีกจักโตบ่นะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปสองแล้วนะครับ สานั้นนะครับผม ตอนนี้ถือว่าหมานอยู่นะครับ แปลกนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ติดหางนะครับ มื้อนี้เช้านี้ก็ติดหางอีกนะครับผม หรือว่าผมใส่เพราะนั้นเป็นนะครับ ผมถ้าใส่อันเทื่อที่สองนะครับผม ก็บ่เคยถืกหนูครับ แล้วมาถืกหัวแต่เคยถืกหนูเทื่อแรกเนี่ยนะครับผม ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ว่าไอ้ดักจั่งใดนะครับผม ผมใส่ไล่ ผมก็ใส่มินอยู่เด้ ตัวเหยียบมันก็ได้ แต่มันถืกแต่หางไหมครับผม แต่ว่าหนูมันแล่นเร็วหรือจั่งใดก็บ่รู้นะครับ ถึงแล่นเร็วมันน่าสิเหยียบนะ ถืกหาง คืนนี้ก็ถืกหางนะครับผม เช้านี้ก็ถืกหางอีกแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นอีกสามหลังอยู่สาครับผม เขาจะได้เพิ่มอีกจักโตบ่นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นสานี้ครับผม หมายสุดท้ายนะครับ สามหลังนะครับผม จะยังบ่ โอ้ย เอาแม่นเบิดแล้วติพี่น้อง <laughs> นิ่งครับผม บ่มีเลยครับ ฝั่งพุ้น สองหลังนะครับผม ผมว่าน่าสิบ่มีโตนะครับ เพราะว่าเลี้ยวไปแล้วนี่บ่เห็นมีหยังเลยนะครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม โอ้ย ฝั่งนี้เบิ่งแล้วเงียบนะครับผม ว่ามันขุดครับเบิ่ง มีสองตัวส่ำนั้นบ่ จักไว้ก็นิ่งนะครับ มันก็นิ่งนะครับผม สองหลังนะครับ เบิ่งว่ามันขุดเต็มเลยครับ แล้วรอบหน้าสิ เอ้า ขุดใหม่ๆ เด้นั่น ว่านี่ใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอากลับมาดักเบิ่งนะครับ ไปเก็บครับผม เดี๋ยวสรุปผลงานครับผม อ่ะ ครับผม สรุปผลงานเช้านี้ก็สามแต้มนะครับ ก็สิลงกับเมื่อคืนนี้อีกสี่แต้มนะครับผม เป็นเจ็ดแต้มนะครับ ถืกกับแค่สองนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ ถืกกับสี่นะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ถืกแค่สองนะครับ แล้วก็มีแต่ตัวน้อยๆ นะครับผม ส่วนยิงเนี่ยก็สามแต้มนะครับ สั่นตอกเอานะครับผม หนูอยู่นี่ก็หลายอยู่นะครับ แต่ว่าบ่ออกนะครับ เมื่อวานนี้เขาอัดเฟียงพอดีนะครับ มันก็เลยบ่ออกนะครับผม เลยว่าเดี๋ยวต้องมาในสวนโปรแสนมานะครับ มาหาดักนะครับผม ดักตั้งแคมป์เลยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ส่ำนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ เจมส์หากินทั่วทีปนะครับผม เพจเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผม อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ